สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ FixInk Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานพิมพ์สกรีนของ DFT นะครับ เป็นงานสีขาวล้วนนะฮะ นะครับ ตอนนี้ผมก็พิมพ์ มาหลายเมตรแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะฮะ ก็คือรีดลงบนเสื้อสีดำนะครับ เป็นงานสกรีนสีขาวล้วนนะครับ ด้วยเครื่อง DFT วี ห้า นะครับ ตัว Pro Max Plus ตัวนี้นะฮะ งานพิมพ์สีขาวล้วนนะครับ เวลาเราสั่งพิมพ์หรือว่าทำไฟล์มานะครับ ก็ให้ทำไฟล์เป็นไฟล์ที่มีสีมานะครับ แล้วเราก็สั่งพิมพ์ขาวเอานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นการตั้งค่าสั่งพิมพ์ขาวนะครับ ไว้บนหน้าจอตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็พิมพ์ไปประมาณหลายเมตรกว่าแล้วนะครับ ผมก็ตัดออกมานะครับ แล้วก็ไปโรยกาวแล้วก็นำไปรีดนะครับ อ่า นี่ครับ เพราะว่าถ้าปล่อยลงไปเดี๋ยวมันจะเลอะนะครับ ตัวเครื่องพิมพ์ ก็ยังทำงานได้ดีนะครับ ในการปล่อยหมึกขาวออกมานะครับ ตอนนี้สีขาวก็ยังใช้งานปกตินะครับ ไม่หายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตลับตัวหัวพิมพ์นะครับ เป็นของ Epson หมดเลยนะครับ ของเดิมของเขาก็ ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้โอเคอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหมึกนะครับ ตอนนี้พิมพ์มาหลายเมตรก็หมึกขาวก็ยังไม่หายนะครับ อันนี้ก็ผมก็โรยกาวแล้วก็รีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นงานพิมพ์ขาวนะครับ เดิมรูปนี้นะครับจะเป็นสีขาวแล้วก็มีสีดำนะครับ จะมีสีดำตรงนี้นะครับ ผมตัดสีดำออกนะครับ ก็คือเราจะใช้สีของเสื้อนะครับ ขึ้นมาแทนสีดำตรงนี้นะครับ มันก็จะประหยัดสีดำด้วยนะครับ เราก็ไม่ต้องรีดสีดำลงไปนะครับ ใช้สีเสื้อขึ้นมาแทนนะครับ แล้วก็ปริ้นแต่สีขาวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็การสั่งพิมพ์ขาวอย่างเดียวก็จะทำให้พิมพ์ไวขึ้นนะครับ โหมดที่ผมใช้พิมพ์ตัวนี้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ก็จะให้ งานที่ค่อนข้างจะหนากว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ก็จะหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้โหมดนี้นะครับ ในการพิมพ์เวลาเรารีดนะครับ สีของเสื้อต่างๆ หรือว่าของผ้าเนี่ย เขาจะไม่ค่อยขึ้นมานะครับ ตัวงานจะค่อนข้างจะมิดชิดนะครับ ในโหมดนี้นะฮะ อันนี้ผมก็รีดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอกให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ก็เย็นแล้ว นะครับ นี่ครับ ก็มันจะตัดกับสีดำนะครับ ที่เราลบไว้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ผมก็เจาะสีดำออกใช้สีของเสื้อขึ้นมาแทนนะครับ ก็จะให้ความสวยงามนะครับ อันนี้ผมลอกเสร็จแล้วแล้วผมก็ต้องไปรีดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทนต่อการซักแล้วก็ ทนต่อการใช้งานนะครับ ในการยึดติดของงานนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปรีดอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็จะเอามาใส่หุ่นตัวนี้ให้ดูนะครับอ่าตอนนี้ผมก็รีดอีกรอบหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า รอบที่สองที่รีดเนี่ย ผมก็ใช้แค่เก้าวิอ่าใช้แค่ประมาณสามถึงห้าวินะครับ อยู่แล้วแต่ความชอบของงานเรานะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ตรงหุ่น อ่างานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ก็เป็นงานสีขาวดำนะครับ ในตัวที่ผมตัดสีดำออกนะครับ พิมพ์เฉพาะสีขาว นะครับแล้วก็ใช้สีเสื้อนะครับ เป็นขึ้นมานะครับ ก็เป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับ งานสร้างสรรค์นะครับ เพื่อให้เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะทำบ้างนะครับ ก็สามารถลองทำได้นะครับ หรือถ้าสงสัยติดขัดด้านใดก็สอบถามได้ที่ ไลน์ Account นะครับ ของ FixInk นะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ว่า อยากให้ทำคลิปแบบไหนนะครับ หรือว่าต้องการ สินค้าแบบไหนเทสทดสอบอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ FixInk Channel ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ